รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
สวัสดีครับ ชื่อทอฟฟี่ครับ นายโสพลทับกรองครับ ปัจจุบันเป็นนักแสดงละครเวทีครับ ความรู้สึกที่ได้มาเป็นพิธีกรของรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดี รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆครับที่เราจะได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับคนพิการให้กับคนทั่วๆไปครับ ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับคนพิการว่าคนพิการครับมีศักยภาพในการที่ทำอะไรไม่ได้ต่างกับคนทั่วไปเลย ยังไงฝากรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดีไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนรินทร์น้อยพรครับ Mr. Deaf Thailand 2019 ครับ ผมได้รับผิดชอบเป็นพิธีกรรายการ เพื่อนกันคนพันธุ์ดี ผมรู้สึกมีความสุขมากครับ ท่านนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับบุคคลที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นคนหูหนวกหรือเพื่อนทุกๆ คนเลยนะครับ เราจะไปเรียนรู้อะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมนะครับ
สวัสดีค่ะแหม่มค่ะ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้เป็นส่วนร่วมในรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดี รายการที่จะพาทุกๆคนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องของสิทธิและการเข้าถึงสื่อสำหรับคนพิการค่ะ และถือว่าเป็นรายการแรกนะคะของประเทศไทยที่มีพิธีกรร่วมเป็นคนหูหนวก และเป็นคนตาบอดร่วมอยู่ในรายการด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเราจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง ต้องติดตามในรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดี เอ๊ะ ทอฟฟี่อยู่ไหนเนี่ย นี่เห็นบอกว่าจะไปรับเพื่อนนี่ หาไม่เจอแล้ว
อืมม่อนเองอ่ะก็ต้องรีบไปหาเพื่อนใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นพี่คิดว่านะคะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยมาทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าค่ะได้เวลาที่เรียนรู้กันแล้วนะคะกับรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดี จริงๆแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราสามคนมีนัดที่จะพบเพื่อนของทั้งสองคนกันนะคะทั้งม่อนเองแล้วก็ทอฟฟี่เองแต่ว่า <laughs> เจอแต่ม่อนอย่างเดียวทอฟฟี่หายไปซะละ
จะทำยังไงดีใช่ไหมเพราะเวลาก็ต้องไปรับเพื่อนแล้วใช่ไหมคะม่อน
ขอเอางี้ พี่คิดว่าเดี๋ยวม่อนเนี่ยไปรับเพื่อนก่อนดีไหมคะส่วนพี่เนี่ยจะไปตามหาทอฟฟี่เองแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่ง โอเค ได้งั้นพี่ไปทางนี้นะ
อยู่ๆมันก็ไหลปล่อยน้ำตากับเสียงเพลงความจริงที่ออกจากใจที่ผมคิดหรือเปรียงเองไม่รู้ว่าเป็นอะไรผมคิดถึงเธอตอนหายหากเธอเองก็ยังเหงาลองฟังเพลงเราก่อนไหม yeah.
อ้าวทอฟฟี่
เฮ้ยสวัสดีครับพี่แหม่ม
โอ้โหพี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับ
<laughs> ตามหาตั้งนานว่าอยู่ตรงไหนหมดเต้นอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ๋อ ใช่ครับแล้วนี่คือพี่แหม่มมาคนเดียวเหรอฮะ
ใช่ตอนแรกพี่มากับม่อน
เอา เอาแล้วม่อนไปไหนคะเนี่ย
แต่ก็ <laughs> ม่อนน่ะเขาต้องไปรับเพื่อนก่อน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวถ้ายังไงพี่เจอทอฟฟี่ละเดี๋ยวพี่บอกม่อนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอไลน์ไปหาม่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อ้าว อืม ได้ครับ
โอเค
เป็นไง
ม่อนบอกว่า
อืม
คงกลับมาไม่ทันเพราะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปพบกับรุ่นน้องของทอฟฟี่กันก่อนดีกว่า
อ่ะโอเคได้เหมือนรุ่นน้องจะนั่งอยู่แถว
ดีไหมคะ ตรงไหนเอ่ย
ด้านนู้นนะครับพี่แหม่มเหมือนเขาบอกได้ยินเสียงมันอยู่แถวด้านนู้น
โอเค
เดี๋ยวอาจจะให้พี่แหม่มพาเดินไปหาหน่อย
ได้เลยจ้ะ
ได้ครับโอเคครับพี่แหม่ม
ไปด้วยกันเลยปะ
โอเค
ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
อืม
ได้ครับสวัสดีครับผมอูดโอซิอุสครับ ตอนนี้ก็เป็นศิลปินเป็นแรปเปอร์ครับ
เออคือตอนนี้ก็คือ ทำเพลงเป็นแรปเปอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
หลักๆเลย
ใช่ครับเป็นหลักเลย
ทีนี้พี่ขออนุญาตนิดนึงค่ะขอสอบถามเรื่องของ เรื่องของตาสายตาเนี่ย
ครับผม
น้องอุ๊ด สายตาคือไม่เห็นตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าแล้วระดับการมองเห็นเนี่ยคือขนาดไหนคะ
อืม
จริงๆผม มีปัญหาทางสายตามาตั้งแต่ตอนกำเนิดแล้วครับ
อืม
ก็คือหมอเขาบอกว่าเหมือนเป็น
อืม
ปากแหว่งเพดานโหว่แต่ว่าไปเป็นที่ตาแทนครับผมก็ยังพอดูแลตัวเองได้ยังแบบ
อ๋อ
อืม
อืม
ยังไม่ได้ลำบากแบบใครเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นแสดงว่า
<chuckles>
ระดับสายตาตอนนี้ก็คือพอมองเห็นอยู่
พอมองเห็นใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ๋อดีนะคะ
เห็นพี่แหม่มสวยขนาดไหนครับน้องอู๊ด <laughs>
<chuckles> แหมแซวอย่างงี้ก็
เห็นไหม
เอ
<chuckles>
อ
สวยทะลุเลนส์ออกมาเลย
โอ้ย
โอ้ ย
อืแล้วสำหรับจุดเริ่มต้นของการมาเป็นแรปเปอร์ล่ะคะ
ครับจริงๆผมชอบฟังเพลงมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วครับแต่ว่าตอนเด็กๆอะจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงแนวแรปแนวอะไรเท่าไรหรอกครับพี่
อืม อ
ส่วนใหญ่ก็จะ
อืม
ืม
เป็นเพลงแนวที่แบบ หาเท่าไหนได้ก็ฟังเท่านั้นนะครับ คือ
อืมค่ะ
มันก็ไม่ได้มีสื่อแบบ
ให้เราเลือก
อิเล็กทรอนิกส์
อืมอืม
ขนาดนี้ขนาดในยุคปัจจุบันนะครับก็จะมีแค่วิทยุ
อืม
โทรทัศน์ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเลือกเพลงได้ครับมันก็เป็นแบบ random บางทีผมก็ได้ฟังลูกทุ่ง
อ
บางทีผมก็ได้ฟังป๊
อืม
ืม
อปบางทีผมก็ได้ฟังอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเป็นคนชอบร้องเพลงครับ
ค่ะ
อืม
เราก็จะพยายามร้องตามพยายามแบบเออเขาร้องกันยังไงนะอะไรเงี้ย ได้ยินยังไงก็พยายามทำให้ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
พอดีตอน
อืม
ประมาณ9ขวบ10ขวบผมได้ฟังศิลปินคนหนึ่งชื่อ Illslick เขาออกเพลง
อืม
แรกมาผมจำได้ว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันแปลกอะดนตรีอะไรที่มีแนวดนตรีแบบ
อาๆๆๆ
โอ้โฮ
มันแบบ
เออ
แบบฟังแล้วมัน
มันมี groove มันมีจังหวะผมก็เลย
อืมๆ
ชิลมันโยกได
ใช่มัน้โยก
อะไร
อืมๆ
ได้ใช่ครับผมก็เลยแบบเท่อะเท่จริง
อย่างเงี้ยเออ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นผมฟัง
อา
Illslick อย่างเดียวเลยก็คือแบบ
อืมๆ
ชอบผมรู้สึกว่าผมชอบยังไงผมก็ จะหาแบบนั้นมาฟังละ แล้วก็ประมาณ10ขวบผม
คือ ค่ะ
ก็เลยเริ่มแต่งเพลงใช่เพลงแรก
โอ้โฮ10 ขวบแต่งเพลงแล้ว
อ๋อเริ่มแต่งเพลง10
ใช่
โอ้โฮ
ขวบ
โอ้
ใช่ครับ
เดี๋ยว10ขวบพี่ทำอะไรนะ
โอ้
รู้สึกพี่จะดีดลูกแก้วอยู่เล่นหม้อข้าวหม้อแกงอยู่เออ
โอ้ อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆกันแหละ <laughs> อืม
ครับผม
เห็นว่ามีประกวดด้วยเข้าไปประกวดเวทีแรปเปอร์ระดับประเทศเลยนะ
ใช่ครับ
เออเล่าความรู้สึกตรงนั้นหน่อยค่ะรู้ได้ยังไงอะว่าเขามีการประกวด
อ๋อ อืม
คือตอนนั้น
แล้วทำไม
พี่ของผมเขา เห็นใน Facebook อะครับหมายถึงเป็น
ค่ะ
อืม
พี่ที่แบบเขาเข้ามาสอนการบ้านอะไรเงี้ย
คือพี่อาสาสมัคร
ใช่พี่อาสาสมัครใช่
อ๋อครับ
อืม
อืม
เขาบอกว่าเฮ้ยมีรายการ The Rapper นะ
อืม
แล้วตอนนั้นเขาบอกผมว่า Illslick จะไปเป็น
อ๋อ idol ของ
Illslick จะไปเป็นโค้ช
คือเป็น idol
เราอา
ผมก็เลยแบบ
อืม
ไม่รอเลยครับ
อืม
ก็สมัครไป การ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ประกวด
ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า
<chuckles>
<laughs> จริงๆนั่นเป็นแบบ
อืม
ผมคิดว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มแต่งเพลงแรปแบบจริงจัง
อืม อืม
จริงจังมากๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบผมรู้สึกว่าผมได้พิสูจน์สิ่งที่ผมเชื่อมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
หลังจากนั้นคือ
อืม
feedback โอเคมากเลยครับก็คือมีคนชอบเราในรายการมากผมก็เลยแบบ
อืม
มาทำ channel YouTube ตัวเองแล้วก็ทำเพลงของตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปเล่นคอนเสิร์ตที่นู่นที่นี่ที่นั่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็คือตอนนี้ก็ทำสตูดิโออยู่กับ
อืม
ฮะ
พี่ครับใช่ครับ
ทำ
อืม
แล้วก็
สตูดิโอเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยิ่งใหญ่มากโอ๊ต <chuckles>
เดี๋ยว
<laughs> เป็นสตูดิโออัดเพลงเลยครับพี่
น้อง น้องอู๊ดอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
19
โอ้ 19
19 19เองอะ
โอ๊ต
ครับ
พี่ยังจีบสาวเลยโอ๊ต
โอ้
<chuckles> มีสตูดิโอเลย <laughs>
โอ้ย คือแสดงว่านี่คือไปได้อีกไกลมากเลยนะ
เออ อืม
เพราะว่า
กับความสามารถตรงเนี้ย
เพราะว่าตอนนี้เพลงของน้องอู๊ดอะไรนี้ก็เป็นยังไงฮะหมายถึงว่าเผยแพร่ทางไหนหรือยังไงฮะ
ทีหลังได้ ก็มีลงทาง YouTube ครับ Osius Right Here แล้วก็สตรีมมิ่งต่างๆครับ Spotify iTunes
อืม
JOOX มีหมดเลยครับ
ไปทุกช่องทาง
ไปทุกทาง
ลงหมดเลยครับใช่
นะเนี่ย
แปลว่าสื่อนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีที่ทำให้คนเนี่ยเห็น สิ่งที่เราอยากสื่อสารหรือสิ่งที่เราอยากจะเล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมว่าเป็นความโชคดีของคนในยุคนี้นะเพราะว่า
อืม อืม อืม
ทุกคนสามารถมีสื่อแล้วก็สร้างสื่อของตัวเองได้ซึ่งสมัยก่อนไม่มีคนที่แบบจะทำเพลงได้อะไรเงี้ยก็ต้องมีแบบ
อืม
production ก็ต้องไป audition ก็ต้องไปอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคนจะร้องเพลงเพลงหนึ่งจะ
อืม
cover อะไรเพลงหนึ่งอัดคลิปแล้วก็ลงในไหนก็ได้แพลตฟอร์มไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ใช่ผมคิดว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำตอนไหนแค่นั้นเองครับถ้า
อืม
อืม
เรากล้าเริ่มทุกความฝันมันก็กล้าที่จะจ่ายให้เรา
อืมโอ้ยนี่ความคิดนี้ดีมากนะผมมา
โห คมมาก คมมากเลยอ่ะ
ความฝันที่จะจ่ายครับถ้างั้นพี่อยากจะถามหน่อยแล้วในอนาคตครับน้องอู๊ดคิดว่าน้องอู๊ดอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าความฝันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ครับผมคิดว่าผมก็คงอยากจะทำเพลงของผมไปเรื่อยๆนี่แหละเป็นอาชีพหลักใช่
อืม โฟกัสเรื่องเพลงมาก่อนในอันดับแรกตอนนี้
ใช่ครับ
โอ้โหเราคุยกันมานานพอสมควรเนอะแล้วเราก็ได้รับแรงบันดาลใจจากน้องอู๊ดโอซิอุสของเรานะคะในเรื่องของการใช้สื่อและแรงบันดาลใจจากสื่อเพื่อมาพัฒนาฝีมือตัวเองต่อยอดความฝันของตัวเอง
อืม อืม อืม
ขอบคุณครับ
อยากจะให้ฝากอะไรถึงคนดูที่กำลังดูอยู่ตอนนี้มีความฝันอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ลงมือทำกล้าๆกลัวๆหน่อยค่ะ
อืม
สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่มีความฝันหรือว่าแบบมีสิ่งที่อยากจะเป็นอยากจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ไม่รู้ว่าจะปรึกษาหรือว่าฟังจากใครดี
อืม
ผมว่ามันทุกอย่างมันเริ่มได้ด้วยตัวเราครับ
อืม
มันเริ่มได้ด้วยจิตใจของเรา
อืม
แค่เราบอกตัวเองให้ได้ว่าวันนี้เราพร้อมที่จะทำมันหรือยัง
อืม
เรากล้าที่จะสู้กับมันหรือยังฝันสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ถ้าแบบกล้าที่จะชนะใจตัวเองครับ
อื
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆ
คมอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณมากน้องโอ๊ต
ครับผมขอบคุณมาก
รู้สึกแบบ
มีกำลังใจขึ้นมากๆอืม
วันนี้ วันนี้ได้กำลังใจไปเยอะมากเรียกว่าเต็มเลยเนาะเออเรารู้สึกดีขึ้นมากเลยแต่ไหนๆ
อืมจริง
The Rapper เนี่ย
ยังไง
มาถึงรายการเราทั้งทีแล้วนะคะเราจะปล่อยกลับบ้านเฉยๆไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นี่
<laughs> เออใช่ ยังไงครับ
น้องทอฟฟี่ก็เต้นได้
อ่า
แรปเปอร์เราก็มีนักร้องก็โอเค
นี่ นี่ทันหรือเปล่า AF พี่แหม่ม
เพราะฉะนั้น
AF ทันหรือเปล่า
<laughs>
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาจัดโชว์ดีๆให้คุณผู้ชมกันดีกว่าดีไหม
อ๋อ
ได้ครับได้
ได้นะครับ
โอเค
เลย เรื่องมันก็ไหลไปน้ำตากับเสียงเพลงความจริงที่ออกจากใจที่ผมคิดจะเปลี่ยนเองไม่รู้ว่าเป็นอะไรผมคิดถึงเธอก่อนหายแต่เธอเองก็ยังเหงาลองฟังเพลงเราก่อนไหม yeah yeah ขอบคุณที่เคยได้รักที่เคยคิดถึงกันอยู่ทุกวัน เรื่องราวของเราวันนั้นมันเหมือนความฝันช่างดีเหลือเกิน แต่ในความจริงวันนี้ระหว่างเรานั้นไม่มีเหมือนเดิม ขอบคุณที่เคยเป็นกำลังใจดีๆให้ฉันนะเธอ yeah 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 yeah
โอเค
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสนุก
yeah yeah
ขอบคุณมาก
มาก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องอุ๊ด
พี่ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแหม่มขอตัวไปหาน้องม่อนก่อนนะคะระหว่างนี้ให้ทั้งสองคนเขา enjoy แล้วออกสเต็ปไปก่อนแล้วกัน
โอเค
move หน่อย move หน่อย
ค่ะเดี๋ยวไปเจอน้องม่อนกันค่ะ
มูฟหน่อย โอเคส่งพี่แหม่มหน่อยไปโย่ไปส่ง
เจอกันจ้ะ
เดี๋ยว
แล้วเฮ้
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย